โอ้ รู้สึกรวยมากเลยนะคะตอนนี้เพราะว่ามีกล้องยอดฮิตถึง สี่ ตัวอยู่ข้างหน้าเฟื่องตอนนี้นะคะ อันนี้ Sony เอ เอฟ หนึ่ง อันนี้ Fuji เอ็กซ์ เอ ทรี รีวิวไปแล้วสีใหม่ Caramel Brown เพิ่งมีคลิปออกไปนะคะ แล้ว สอง อันนี้ Panasonic Lumix จี เอฟ แปด แล้วก็ Olympus Pen อี พี แอล แปด นะคะ มาโชว์วันนี้ไม่ได้จะอวดรวยหรือจะมาขายกล้องแต่อย่างไรนะคะ แต่ว่าจะมาบอกว่าตอนนี้เนี่ย Big Camera เขามีแคมเปญที่ซื้อครบ สามพัน บาท ได้รับคูปองไปเลย หนึ่ง ใบ หนึ่ง ใบเอาไปทำอะไร ชิงโชคค่ะ ลุ้นเป็น ยี่สิบ ผู้โชคดีนะคะ ไปที่นิวซีแลนด์ เจ็ด วัน สี่ คืน ไปกับมิวนิษฐาหนึ่งและโอ้โหแฟนเดย์ชอบชอบ แล้วก็ไปกับพี่จอร์จธาดานะคะ พี่จอร์จเนี่ยนะคะเขาเป็นช่างภาพถ่ายภาพแบบแนวแฟชั่น ก็มีดาราเซเลบหลายๆคนเนี่ยได้ไปร่วมเวิร์กช็อปกับเขามาแล้ว ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีได้มีภาพแฟชั่นเซ็ตสวยๆ ฝีมือพี่จอร์จธาดาประกบไหล่กับมิวนิษฐาด้วย ไล่เรียงดีกว่าเผื่อใครอยากจะช็อปนะคะ Sony เอ เอฟ หนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หาแล้วก็ได้คูปอง เจ็ด ใบค่ะ ต่อมา Fuji เอ็กซ์ เอ ทรี สีใหม่ด้วยนะ Caramel Brown มีที่ Big Camera เท่านั้น อันนี้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หารแล้วก็ เจ็ด ใบ แต่เพิ่มอีก สิบ บาทเนี่ยก็จะได้ แปด ใบ ฉะนั้นไปช็อปการ์ดหรือว่าอะไรหรืออ้อนๆเขาหน่อยเขาก็น่าจะใจดีให้เพิ่มนะคะ มาที่อีก สอง ตัว เอาจากตัวถูกก่อนแล้วกัน อันนี้ Panasonic Lumix จี เอฟ แปด นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หารก่อน หก ใบ <laughs> อันนี้ได้คูปอง หก ใบ Olympus Pen อี พี แอล แปด สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ได้ แปด ใบเพียวๆเลยนะคะ ฉะนั้นไปเลือกช็อปกันได้ตามความสนใจ มีเวลาช็อปถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะประกาศผลผู้โชคดีวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ฉะนั้นถ้าใครมีกล้องในใจอยู่แล้ว เดินไปช็อปกันได้เลย ส่วนใครที่ตัดสินใจอยู่ว่า เอ้ย กล้องตัวไหนดี คิดไม่ถูก คิดไม่ออก สอง ตัวนี้เรารีวิวไปแล้ว แต่ว่า สอง ตัวนี้ request มาเยอะมาก ในที่สุดหามาได้แล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ จะเลือกกล้องสักตัวหนึ่งเนี่ย พยายามดูรีวิวมาเยอะๆก่อนนะคะ แล้วก็ list มา อ่ะ อาจจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้อาจจะมีตัวอื่นอีกก็ได้ ไปที่ร้านจับกล้องรู้สึกว่าตัวไหนใช่เนี่ย แต่งงานกับเขาเลยค่ะ <laughs> ถอยกลับบ้าน รู้สึกใช่ปุ๊บ ลองเล่น อ่ะ จ่ายเงินปั๊บ รับโชคกลับบ้าน อย่าลืมขอคูปองด้วยนะคะ Big Camera ทุกสาขาค่ะ ขอให้ช็อปอย่างมีความสุขสนุกสนาน แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้าด้วยนะคะทุกคน ปีหน้ายังมีอะไรใหม่ๆให้ติดตามมากมายนะคะ อย่างเช่นกล้องสองตัวนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไว้เยอะๆด้วยนะคะ รักค่ะ